สวัสดีค่ะ เจอกับ Nook อีกแล้วเป็นไงบ้างคะ พี่พี่ป้าป้าและอาปังปังไปเลยจ้าสามห้าของเราเลขเด่นของเราวันนี้ออกอีกแล้วค่ะ เป็นไงคะ ส่วนเลขวิ่งไม่ยอมกันเลยจ้า มาติดติดจ้าเก้าจ้าเก้าก็เข้าเห็นไหมคะ ความปังจะไปไหนอยู่ที่ช่อง Nook ธงชัยมหาลาภที่นี่ที่เดียว อ้าวใครรอรัฐบาลอยู่มาดูกันเลยจ้า รัฐบาลเราก็ไม่ยอมเหมือนกันจ้า มาจ้ะ นี่ค่ะ ยี่สิบหก ชุดล่างประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง หกสี่นะคะ จะมีเลขอะไรบ้างเรามาดูกันเลยจ้า เห็นไหมคะ มีหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่สองสองห้าหกสองนะคะ แล้วก็เจ็ดสองแปดสองเก้าสองสี่ห้าสี่หก สี่เจ็ดสี่แปดจ้า กล้องไม่อยู่เฉยเลยอะ่ะ แล้วก็ตามด้วยเก้าสี่ห้าเจ็ดแปดห้าห้าเก้าหกเจ็ดแปดหกเก้าหกแปดเจ็ด เก้าเจ็ดแปดเก้าจ้า นี่คือ ยี่สิบหก ชุดล่างนะคะ ของเราประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง หกสี่นะจ๊ะ ตามด้วย สิบแปด ชุดล่างจ้า มีเลขอะไรบ้างมาดูกันจ้า มีเลขหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสี่ห้าสี่หก สี่เจ็ดแปดสี่เก้าสี่นะจ๊ะ แล้วก็หกเจ็ดแปดหกเก้าหก ห้าแปดเก้าห้าห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดจ้า ตบท้ายด้วยแปดเก้าจ้า แล้วสิบห้าชุดล่างมีอะไรบ้างที่พี่ๆป้าๆรอคอยอยู่ก็คือเลขวิ่งนี่เอง ชุดเลขวิ่งของเรามีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยนะจ๊ะ วิ่งอย่างเร็ววิ่งอย่างเร็วเลยจ้า ดูกันจ้า นี่นะคะคือชุดเลขวิ่งของเราประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสองหกสี่ค่ะ มีหนึ่งสองหนึ่งสี่ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สองหก สองเก้าสี่ห้าสี่หก แล้วก็ ห้าแปดค่ะ หกแปดหกเก้าเจ็ดหกเก้าแปดหกหกเก้าสี่จ้า ตบท้ายที่เลขวิ่งจ้า วิ่งล่างงวดนี้นะจ๊ะวิ่งเก้ากับหนึ่งนะจ๊ะดูกันดีๆนะจ๊ะ เลขสวยใช่ไหมล่ะ ความปังไม่ไปไหนบอกแล้วอยู่ที่ช่อง Nook ธงชัยมหาลาภนี่เอง อ่ายังไม่จบนะคะ เรามีชุดบนต่อกันเลยจ้าวันนี้ ก่อนจะไปดูชุดบนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Nook นะคะ นี่ค่ะ ยี่สิบหก ชุดบนประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนสิบสอง หกสี่ของเรานั่นเอง มีเลขอะไรบ้างมาดูกันเลยจ้า แปดเจ็ด หนึ่งสาม แปดหนึ่ง หนึ่งสอง ห้าหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สามสอง แปดเก้า สามห้า สามหก สามเจ็ด แปดสาม เก้าสาม ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง หกห้า แปดห้า เก้าห้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะคะ นี่คือ ยี่สิบหก ชุดบนนะคะ ตามด้วย สิบแปด ชุดบนนะคะ มีเลขอะไรบ้างเรามาดูกันเลยจ้า หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด แปดหนึ่ง เก้าหนึ่ง ห้าสอง หกสอง เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง หกห้า แปดห้า เก้าห้า หกเจ็ด แปดเจ็ด แปดหก แปดเก้า หกเก้า นะคะ นี่คือ สิบแปด ชุดบนนะคะ ตบท้ายด้วย สิบห้า ชุดบนจ้า ดูกันเลยจ้า นี่ค่ะ มี เก้าหก เก้าแปด เก้าสาม เก้าสอง เก้าสี่ หกแปด สามหก หกสอง หกสี่ เจ็ดหก แปดสอง แปดหนึ่ง ห้าเก้า สี่ห้า ตบท้ายด้วย หกห้า ค่ะ ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Nook นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ หวยเราสวยทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เลขเราไม่เคยพลาดค่ะ เลขเราเข้าตลอด ไม่ว่าจะเลขวิ่ง เลขเจาะ เลขเน้น รัฐบาลเราก็เข้าจ้า ไม่ใช่เฉพาะหวยฮานอยนะจ๊ะ รัฐบาลเราก็เข้าจ้ะ ไม่มีว่าไหนจะไม่เข้านะคะ อ่า นี่นะคะคือเลข สิบห้า ชุดบน ยี่สิบหก ชุดบน สิบแปด ชุดบนที่ Nook บอกนะคะ คลิปนี้เปิดดูเพื่อความบันเทิงนะคะ หวยมีผิดมีถูกนะคะ คำนวณจากสูตร แต่สูตรเราไม่เคยหลุดนะจ๊ะ บอกเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Nook นะ แล้วเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะจ๊ะ หลังหวยออกจ้ะ ขอให้เฮงๆปังๆค่ะ ไปแล้วจ้า